เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวจากประเทศอังกฤษครับ ซึ่งสถานที่นี้มีชื่อว่า หอคอยแห่งลอนดอน หอคอยสุดเฮี้ยนครับ Tower of London หอคอยแห่งลอนดอน พระราชวังหลวงเก่าแก่ที่สำคัญของอังกฤษ หากใครได้ไปเที่ยวลอนดอนที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแรกๆ ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง แต่หลังจากที่ฟ้ามืดลง นักท่องเที่ยวเริ่มช้า ประตูต่างๆ ก็เริ่มปิดเงียบสนิท Tower of London กลายเป็นหอคอยสุดเฮี้ยนที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ผีดุที่สุดที่หนึ่งในโลก เพราะที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องผีเรื่องราวสุดสยองขวัญในอดีต อัดแน่นกันอยู่นั่นเองครับ ที่มาของความหลอน Tower of London แห่งนี้เคยเป็นพระราชวังหลวง และป้อมปราการซึ่งสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ของกรุงลอนดอน ความสวยและสง่างามของพระราชวังหลวงแห่งนี้มาจากการก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนสก์นั่นเองครับ หอคอยแห่งลอนดอนภายในมีหอคอยกว่า ยี่สิบ แห่ง และอาคารหลังใหญ่อีกหลายหลังภายในวงล้อมของกำแพงอันแข็งแกร่งนี้เป็นการสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีของชาวเมืองที่ต่อต้านชาวนอร์มัน และการป้องกันลอนดอนจากการลุกรานของข้าศึกจากภายนอก อีกทั้งที่นี้ใช้เป็นพระราชฐานมาจนถึงพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง จนกระทั่งถึงช่วงเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของอังกฤษ จึงมีคำสั่งให้รื้อส่วนที่เป็นพระราชวังทิ้งไปครับ แม้หอคอยแห่งนี้ถูกสร้างมากกว่าพันปีแล้วแต่ความสง่างามก็ยังคงอยู่ เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ทรงคุณค่า วิญญาณเจ้าชาย หอคอยเลือดเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างของหอคอยแห่งลอนดอน เคยมีประวัติเล่าว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้าและเจ้าชายริชาร์ด ยุคแห่งยอร์ก สองพี่น้องผู้สืบทอดราชบัลลังก์อังกฤษได้หายตัวไปอย่างปริศนาณหอคอยเลือดแห่งนี้ บ้างก็ว่าเหตุเกิดจากการฆ่าเด็กน้อยทั้งสองเพื่อชิงราชบัลลังก์ของคนในราชวงศ์หลังจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่สวรรคตไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจของชาวอังกฤษนั่นก็คือ วิญญาณของเจ้าชายทั้งสอง ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหอคอยเลือดแห่งนี้ครับ โดยมีการบอกเล่ากันปากต่อปากว่า เห็นวิญญาณของเด็กน้อยสองคนในชุดขาว จูงมือกันและเลือนหายเข้าไปในกำแพงของหอคอยเลือด ความหลอนยังไม่จบแค่นี้ เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ช่างซ่อมหอคอยได้เข้ามาซ่อมแซมและทุบบันไดหินทางใต้ หรือหอคอยขาว ในหอคอยแห่งลอนดอน ซึ่งคาดว่าเป็นที่ฝังเจ้าชายทั้งสองไว้ในอดีต ก็ได้พบกับหัวกะโหลกของเด็กสองชิ้นด้วยกัน แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่ากะโหลกศีรษะทั้งสองจะเป็นของเจ้าชายหรือไม่ แต่ประชาชนชาวอังกฤษก็ปักใจเชื่ออย่างสนิทใจไปแล้ว วิญญาณพระนางแอนโบลิน ผีเฮี้ยนสุดหลอนแห่งหอคอย วิญญาณที่เล่าขานกันมาว่า ปรากฏให้เห็นบ่อยๆที่หอคอยแห่งลอนดอน ก็คือวิญญาณของพระนางแอนโบลิน มเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งถูกประหารชีวิตฐานคบชู้และเป็นแม่มด แน่นอนว่าช่วงยุคมืดในยุโรปมีการล่าแม่มดกันเป็นปกติ ทำให้คนดีที่ไม่ถูกใจหลายๆคน ก็กลับกลายเป็นแม่มดหมอผี และโดนเผาหรือตัดคอกันเป็นว่าเล่น ซึ่งพระนางแอนโบลินก็เป็นหนึ่งในนั้น ความไม่ผิดของนางอาจทำให้วิญญาณวนเวียนและไม่ไปสู่สุคติ นี่คือสิ่งที่ชาวเมืองคิด และส่งต่อความเชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน เพราะมีการพูดถึงว่าตอนนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดต้องการอภิเษกสมรสกับมเหสีใหม่ จึงต้องการกำจัดพระนางแอนโบลินไปให้พ้นทาง โดยจัดฉากโยนความผิดให้ พร้อมหลักฐานเท็จให้ แน่นอนการประหารพระนางแอนก็เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ จุดประหารพระนางมีชื่อว่า ทาวเวอร์กรีน เป็นสนามหญ้าซึ่งอยู่ในเขตหอคอยแห่งลอนดอน ว่ากันว่าประหารพระนางเพชฌฆาตยกพระเศียรขึ้นชูพระเนตรของพระนางยังคงลืมอยู่ และพระโอษฐ์ก็ขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่ง จนถึงทุกวันนี้หลายคนมักเห็นพระนางมาปรากฏกายให้เห็นแบบผีหัวขาด เคยมีเรื่องเล่ากันว่าทหารยามเห็นผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะเดินเล่นริมระเบียงที่ถูกปิดตาย แต่มีลักษณะหิ้วศีรษะไว้ในมือ ไม่ก็ได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนในห้องประหารแล้วกรีดร้องจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังมีคงมีเหตุการณ์แปลกๆให้เห็นทุกคืนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม